คุณเไม่ถ่ารูปหรอเขาถ่ายวิดีโออยู่ล่ะของเขาถ่ายวิดีโออยู่แปด้แล้วแปดเป็นแบบสาแเ้เว่นสามเอเ่โอ้เอาเยพอเป็นสาวแล้วอะโอเขอบคุณนะคะปิดไฟปิดไฟถ่ายใ้ดูหทุกคนมีความสุขปิดไฟหน่อยขอบคุ้ายพี่แฟนรอ 好带劲嘞！